ย
บู
โอ้ย ปวด โอ้ย ให้ไปตำหัวเดียว
นี่
อือ
หมู
รุดอยู่ โอ้ย มันพักเลยพี่น้องใหญ่ก่อนตอน นี่หัวมันซ้ำนี่เลย ดิ โอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่ยี่สิบห้าจ้ะพี่น้อง กันยายน หกแปดนะจ๊ะ
หลังจากเขาบ่ได้มาเมื่อวานเนาะ
เมื่อวานก็บ่ได้มาจ้ะพี่น้อง ไปสิมาหาหยังเราเฮ็ดก็บ่ออกเนาะ
แม่น
ก็เลยว่าสิชวนกันมาขุดมันเบิ่งพี่น้องก็มาซองเบิ่งเฮ็ดนำนั่นล่ะถ้ามันเกิดขึ้นเนาะ
เลาะเบิ่งเห็ด เห็นเห็ดก็เก็บเห็ดเห็นมันก็ขุดมันยุ่งยุ่ง
แม่ ขุดมันหนุ่มเอา
ไป
ปลาหน้าจะรวยเนี่ยจ้ะพี่น้องอำเภอนาจะรวยจังหวัดอุบลเนาะจ้ะไป
ไป
โศกสิมานบ่
คนหลายเห็ด
อุ้ยพี่น้องถือคนหลาย พี่ล่ะ ดอกยังดีอยู่เลยนี่มันถือกี่ดินนี่ดิ มันคืออันนี้ที่ฮักเลย มันดีอยู่มันถือกี่ดินฝนตกใส่ เห็ดกอกับแมงกินจ้ะ พี่น้องมาขอนะเครือมันลองหาเครือมัน เครือมันหนามเอาก็มาแมนเครือมันนก
มันเทียน
นี่ เขียนมันหนุ่มมันเทียนนะพี่น้อง นี่ใบมันฝุ่น แมนบอ โอ้แมนอยู่ได้หน่อยแมนอยู่ แมนอยู่แมนอยู่โอ้ยเครือคือใบใหญ่ค่ะคือโอ้ยใบใหญ่แนวนี้พุ่น หัวมันเป็นแต่ใหญ่เนาะ พุ่นน่ะเครือมันใหญ่เลย
นี่คือเดียว
คนเบิ้ง มีสองเครือนี่เครือหนึ่งเครือนี่บ่ใหญ่ปานใดนี่ แต่มันก็สิลองคนมึงทั้งสองเครือเลย คนเครือใหญ่ก่อนแล้ว หัวไอ้ได้นี่หัวเครือหน่อยมันอยู่น้ำกันนะพี่น้องแต่ว่าเครือนี่ หัวใหญ่อยู่ อ่ะ ต่อกันนะ โอ้ยยานบดสุดอยู่ โอ้ย มันพักเลยพี่น้องใหญ่ก่อนตอน นี่หัวมันซ้ำนี่เลย ดิ โอ้ย หัวแบบยาวเลย เหลืออยู่น้อยเดียว นี่เหลืออยู่น้อยหนึ่ง ประมาณข้อมือหนึ่งนี่ละยังสิสุดนี่ ซ้ำนี่ละ ถือว่าตัวนี้ก็บ่เครือเครือบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องใช่ไหมแยกก่อนคนเนาะ สุดเลยนี่ สุด ตัวนี้คือหัวเก่า หัวงามอยู่ได้นี่เนาะมัน มันสิต่อไปอีกอยู่ได้นี่พี่น้องนี่ ที่เราโอ้ยหัวงามอยู่เนาะมันเห็นบ่ยาวเนาะ มาสุดอยู่
จนน้ำออก โอ้หัก อืม ก็บอกไงหัวมันไงนี่ก็มันหัก คุดคุดเลย นี่ งูหักอีกพูด เจ้า เอ้า กลมันน้ำพี่น้องบ้านเนี่ย ไม่เห็นเครื่องมันน้ำเครื่องบอกไงเลยผม อุ้ย เครื่องไงหัวสิไงบ่ เนี่ย โอ้ยเห็ดกูดูดูบานเนี่ย พูด
หัวมาใหญ่บ่
ไงเติบอยู่แต่ว่าดอกบัวยาว
แต่มันสั่น
ยอดอันหัวขาวจึงพูอยู่อันสุดๆมาเนี่ย
น้องขุดตัวนี้ก็น่าคือตัวใหญ่ค่ะโอ้ยตัวใหญ่เลย
นั่นล่ะนางเห็นอยู่ขวนั่น
โอ้ยพูด เอามา ที่ถม
มองเตี้ยพี่น้องเพื่อมันหนาเพื่อนี่ อุ้ย เพื่อใหญ่แห้งบางทีลองขุดเบิ่ง มันสีหัวใหญ่บ่ ขุดทั้งมันหนามันนก เห็นเครือมันนกกับขุดมันนก จะไปตามสมก็ได้เด้อพี่น้องตาม สม รสชาติ คล้ายๆแบบตำหมกแตงนี่ล่ะ เคยตามกินกับเขาอยู่สมัยเด็ก เป็นเด็กหน่อยนะ ฮะ มันก็เสียงมันจังสิ จับเคยจับตั้งอันมัน ข้างหงข้างหงมัน ขาเบิ่งพี่น้อง มันสิหัวใหญ่ส่ำใด ฝนตกวัดคืนนี่พี่น้องไอ้ฝนนี่ มีห้าไรตกอีกแล้ว ช่วงนี้เฮ็ดก็บ่ค่อยมีดอก ไม่มีเลยนะ นอกจากเฮ็ดปวกมันสิออก สิไปเบิ่งเฮ็ดปวกอยู่ ขุดมันแล้วพุ่นละ ลองเบิ่งก่อน ขามันออก ใหญ่เติบเลย ครับก่อน
หัวเก่า อุ้ยเป็นอุ้ยของแม่ใหญ่ของอีพ่อ
โอ้ย ตัวนี้หัวเก่ามันพี่น้อง
อุ้ยหัวเก่ามันแบบยาว
ยาวคัก เนาะ
ของของอีพ่อหัวเก่านี่น้อยเองเด้
บ่
อุ้ยเป็นไงอุ้ยใหญ่กว่าของอีพ่ออีก
สับ เดี๋ยวดู
ของอีพ่อบ่ใหญ่ปานนี้เด้
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันน้ำ โอ้ โอ้ย
บู
โอ้ย
๊
โอ้ย โอ้ย ไอ้ไปตำหัวเดียวกับเสะ นี่ถ้าปาดกินนี่ ปาดขึ้นมันทะเภาอันนี้นะ ยำกินแสบคือกัน
คนละใส่แล้วก็ของอีพ่อเอาไปเทียบใส่ของอีพ่อเบิ่ง
โอ้ย ให้ห้องพญาก่อน
ฝุ่นนี่ห้องถามไปเบิ่ง นี่แม่ นี่ของอีพ่อ
ให้พญาก่อน นี่บ่
เทียบใส่กันเบิ่ง
โอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ โอ้ยมันกันมุนหมดแล้วตัวนี้ มุนหมดแล้วพี่น้องมันก็ได้ เฮ็ดกัน
อ่ะถือ หลังซื้อเสียงให้
ไปไป ไปหาอยู่เดี๋ยวจะคุดอายุรอรถผมกัน ทีนี้ พูดไหว เอาอยู่ก่อน มันน้ำเนี่ยก่อนขุดไหว
หัวอันนี้อยู่ เนาะ
อุ้ยหัวงามเพียงหนอ
หัวงามอยู่มันขาว
ติล่ะ หัวใหญ่เยอะหันงามมันเกี่ยงงามติล่ะ บ่มีแม่งเลยเนาะ งามแฮง เดี๋ยวติทมกัน
ตรงไหนนี่
อุ้ยดินเหนียวคัก
ขุดมันยังมันแม่วะนี่
มันนก
มันนกบ่
แม่นบ่เลย อยู่บ่แม่นบ่นี่
แม่น เอา
เสื้อมันใหญ่ปานใดดอก
บ่
อืม
ลองเบิ่งเบิ่งค่ะมัน หัวคือคือ ถ้าว่าหากใหม่บ่หลาย
อืมหางใหม่ส่วนมากสิหางใหม่หลาย อืม มันใหญ่ปานใดดอก
โอ้ย
คนมันนกเฮ็ดของหวานกันพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงเฮ็ดบ่ออก
พายุก็มาเรื่อยนะแม่
แม่พายุก็
มืดเข้ามาอีกแล้ว
มาบ่เช้าตกซุมื้อโหลดฝน
พายุนั่นมืดเข้ามาอีกแล้ว
ไกลละ บ่ายๆนี่ก็สิตกแล้วบ่ยัก
ตกอยู่ดอกเมื่อคืนก็ตก
เฝ้าคุดเฝ้าเมื่อ
เมื่อคืนนี่ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุด
บดขึ้นเลย
เบิดคืนนี่
ต้องตกหยุด
ตกคักตกแหน่งว่าฝน
โอ้
ตกซุมื้อ
น้ำมูลจนหล่นเนาะ เมืองอุบลนะพี่น้องเลย
ค่ะบ่
ข่าวเด้
ว่าถ้าถ้ามาแห้งอีกน้ำท่วมอยู่นี่เนาะ
ยังดีแต่ว่าหน้าเยอะเข้าหน้าบดเห็นเลย
น่าจะรวยน้ำบ่ท่วมเด้อพี่น้อง บ่มีท่วมน่าจะรวยนี่
เบิ้แม่กระลุ่นไปซื้อๆข้าวเดียว
ท่วมกับท่วมมองกัน มีโดมมีหยังอ่ะนะท่วมให้น้ำหน้าเขานะ
ใช่เดิม
อืม
แต่ว่าบ่ท่วมทางเนาะ
อืม น่าจะรวยนี่บ่ท่วม ติดผู้ปานนี้ <laughs> สูงปานนี้
คือเลิกแท้
โอ้ย น้องมองนี่ สุดทอแขนหมดเลย
บ่
เออขุดได้ ขุดได้ยาวเด้มัน
เขาไปขายตลาด มัดละห้าสิบบาท
เขาก็หักเครื่องได้ล่ะ เที่ยวเขาก็หักเครื่อง
งามแห้งเขาหักเครื่อง
เออมันยาวแฮะเที่ยวเขาก็ขุดบ่สุดคือกัน <laughs> เที่ยวอันหักใหม่หลายเขาก็ขุดบ่สุดคือกัน ขุดยากเติบอยู่เด้ เพราะว่ามันใส่แห้งนะ ขุดมัน
แฮ่งแฮ่งดินเดียวแฮ่งขุดยาก
อืมฝนตกเนี่ยมันเหนียวแห้ง
ได้แล้วบ่แม่
อืมหักเลย บ่สุดจักเที่ย แต่ว่าก็ได้ยาวเติบอยู่
ได้อยู่
โอ้ดำเทียมลุกเลยบ่
ยังน้อยเดียว
เอาไปให้อีพ่อที่ดามเสียม
นี่เด้คืออันพี่น้องนี่ มันก็ส้มคืออันอยู่เนาะ
สมเครืออยู่ตัวตัวอีพ่ออันเห็นนั่นซ้ำนี่ล่ะแม่
บ่
ใส่ซ้ำนี่ล่ะ
เอาบ่มีก่อน เดี๋ยวจังสีอันถมทีเดียวนะพี่น้องนี่เครือหนึ่ง
มาหนังมานกบ่
นี่ มีสองเครือ
เครือซ้ำกันนี่แหละกับพ่อพ่อ ก็บ่น้อยปานใดเดะล่ะเนาะก็พอใช้อยู่
ก็ใส่เยอะหัวซ้ำนี่
อีกเครือหนึ่งมันมีสองเครือบ่
ไง เดี๋ยวจังสิถมพร้อมกัน ถมหลุมมัน พอได้คนปีหน้า
เครื่องข้าหักไหม
อ่ะพอสุดแล้วบ่พอ
สุดยักบ่สุด
อืม
อือหัก มันขาดออกดึงขึ้นมาหันนี่ ว้ายเมื่อที่ไร นี่
โอ้เนาะ พอคือขุดเลิกแก
โอ้ยมันกิ้วกิ้วอยู่นี่นี่ นั่นหัวมัน
อ่ะอ่ะ
<laughs> เอา
มันเป็นหัวกิ้วๆเนาะ
โอ้ย
ของอีแม่ได้ใหญ่กว่าอยู่
หัวกิ้วกิ้ว
แต่ว่าบ่ยาว
บ่
อืมหักปลายมันหัก
คือผู้โน้หัวมัน หัว
โอ้ยของอีแม่คืออยู่
เอ้า
ว้าว
โอ้ยพี่เบียร์นี่หักซ้ำ
หัวใหญ่อยู่ของเจ้า
พอใส่อยู่
เออ พอรอทีเดียวสมานพี่น้องเลย
ถ้าถ้าได้สุดนี่ก็
สุดนี่แล้วนะ
เดี๋ยวสิสุดแต่ว่ามันงอเนาะ
มันหักจังหวะ จักพี่คอยก็หัก
เอามาใส่ตะกร้านี่
ไปไปหาเล่มขุดทางลุมปะ
นี่ นี่ของอีแม่ขุดนี่ นี่ตัวนี้อันแรก ไอ้ซ้ำนี่พอดีอยู่นี่พอ
อืม ไปขุดทางลุมเนาะ นี่เลย
มันหยัง คือหัวสีเหลือง
มันเหลือง ท้องหัวมัน ต้องถามแม่มึงสิ
มันเหลืองอ่ะนะ
มันเหลือง มันอยากเน่า
ใส่เขือมัน
นี่ดิ
ใส่ใบมัน
นี่ใบมัน นี่ ละใบมัน
โอ้ยนี่ใบขนขนนางบอกให้พ่อขุดนั่นละ
ใบแม่เบิ่งมั้ง มันเอง เอ้าเป็นหัวมันเป็น แต่ว่าเคยคุยดู
มันเหลือง อีแม่บอกอยู่ว่ามันเหลือง
บอก
มันอีหยังนี่
มันน้ำจ้ะ
บ่แม่น นี่
โอ้ มันเหลืองมันเหลืองกินได้คือกัน
บ่
อืมแม่งตัวนี้ มันเหลือง
เนี่ย
รสชาติคล้ายๆมันนกนี่ล่ะ
คล้ายๆมันนกยังบ่
อืม
มันยังมันน้ำบ่
อันหนามเป็นงอๆเนี่ยนะมึงเจ้า
เออ โอ้ ไปหาใส่ตุ่มก็ไปบ่ได้น้ำหลายเนาะยาย
พี่ล่ะ ตรงนี้
เออมันคืองอแม่
อุ้ย
มันถึงไม้งัดบ่
มันถือไม้ถือหากไม้ห่างหยัง
บ่หู ตั้งตื่นหางใหม่หางยังกัน แต่ว่าหัวมันเกี่ยงงามอยู่เลยมันมีแมง
แสบไปเอาไปเอาไปต้มหมูอ่อนๆมันเหนียวเว้ยแสบ
อืม
เอาไปตำสมใส่หมูแดงก็แสบ
เลือดสีดึงขึ้น
มันคือเป็นหัวเนี่ย
เป็นหัว
แฝด
ฝาแฝด เออ
มันมันแฝด
อืม
แล้วพ่อมันมีสองเขือ
อืมท้องเครือเด้นี่พี่น้องเห็นเด้ มันแฝด โอ้ ปาดนี่โอ้ยก็สีหวานดีเว้ยหวานดีเสียได้นี่ ไป ขอโทษไว้ก่อน
โอ้คืออยู่ มันขุดง่ายเนาะมันก็เลยสุด
โอ้
อู้
โอ้ย
ขาจำต่อ้
โอ ยหักสามพี่น้อง
ต่อหน้าต่อตา
นี่เครือบ่ใหญ่ดอกนี่ เครือนี่หน่อย หาขุดไปต้มก็พอได้ต้มอยู่ดอกพี่น้อง อันบ่เหลือเครือมันนะเครือใหญ่มันเขาก็ขุดไปบุดแหนมบ่ล่ะ แต่ว่าแถวนี้มันขุดง่ายนะนะ ตัวนี้มันเหลือง แต่มันหนา ซุ้มเครือมันแห้ง มันหนามด้วยนี่พี่น้อง นี่เดี๋ยวเครือมันนี่ นี่ นี่ก่อนว่ามันกลนง่ายก็เลยกลนนะ
อยู่ในดินทรายเนาะ
ดินทรายกลนง่ายง่าย
พ่อขุดมันยังไง
น้ำ พี่ละสองเครือเลย
อาหารนี่แม่ขุดสองเขือเด็กฟ้าแฝดกัน
บ่เป็นผ้าแฝดบ่
อืม
โอ้คือที่สุดละคือ
เอา มันก็เป็นแบบนี้
นี่โอ้หัวเก่ามัน นี่หัวหนึ่งเบิ่งหัวนี้ก่อนมา นี่
โอ้คืออยู่ตัวนี้
หัวนี่งามเว้ย
มันขาวดีเนาะ
เออ สองหัวเว้ย สองเครือกับสองหัวตัวจังสี่ที่มันเสียขาวๆ มันติดกันจังซี่ นี่
บ่
โอ้ย เก็บมันก็เมื่อเสือ
เออป่า ที่เขาก่อยได้พวกบักงาม
น้ำอีก
เนี่ย
นะ
งามบ่
ไป เออ หัวงามเลย
หาตูนพูนเลย
เอาแม่เอาไปเลย
สองหัวนี่
เออ
นี่หัวหนึ่งมันมันมันอยู่กันสิ
บ่
เอออยู่ นี่จัง
หาเม็ดก่อนในพี่น้อง วันนี้
เสียงหยัง
จะมุดใส่ตัว
ก็จะก่อนกระตือน ไปเห็นข่าว <laughs> นะเอาเม็ดมา คนออกจากเจ้าไปก่อน มาเบิ่งอันหยอดได้นี่ เอกก่อนสิปาด นี่ ตัวนี้เขาบอกเอา
อ่อนดีจังล่ะ
ตัวนี้มันนก
โอ้ยอ่อนดีแฮะ เจ็ดก่อน
แม่สิกินเลยบ่เนี่ย
กินเลย
ไว้มือเพิ่น
ผ่านปลายไปเลยจ้ะ
ผ่านไปซื้อ
หวานเลยน่ะ โอ้ ยุ่งไร เอาออกหัวซุ่มนี่
เอาออก
หึ
ออกเบิด
น้อยๆบ่ต้องออกก็ได้
มันนก
อันโนก็หักเบิดแล้วพี่น้องเฮ็ดกระตา
มีทั้งมันนกมันหนาม
เอานี่
คล้ายๆคล้ายๆอันอันยังเกาะเขาเอ่ย บัวหิมะบ่
เอาใบไม้เสร็จ โอเคก่อนที่กิน
บ่เคยกินจักเทื่อ ซิมเบิ่งจิถ้ามันมันคือบัวหิมะบ่
อืมหวาน
สิมังงาม
ครับ เอากินคำหนึ่ง ไปไข่ม้วนหิมะนะแต่ว่ามัน คือมันจะเผาเนี่ย
ยุ่งยุ่งกัน
อืม
คล้ายๆล่ะแต่ว่า
คล้ายๆ
แต่บ่มันสิมันสิพลอยกว่ามันบ่แน่นเท่าบัวหิมะ มันสิยำง่ายกว่า
มันกรอบ
อืม ครับ ไป
มันหวานดอกล่ะมันออกรสหวานอยู่บ่
อืมเอาหวานหน่อย
หวานอยู่หวานนิดหน่อย
หวานหน่อยๆหวานพอดี
แต่พี่น้องมันนำหามากินดิบได้
ตำส้มกันแซ่บ
อืมเอาไปตำสมแล้วก่อนสิตำสมกินอยู่
มึงติล่ะน้ำมันหลายเนาะ
อืมอืม
มันกรอบ
อืม แบบ แม่ว่าเสียบก็มันมันอันนี้ก่อน มันจะเผาไว้
นี่น่าก็ว่าแซ่บกว่า
แซ่บกว่าแล้วเนาะ
อืม กินเพื่อนจ้ะ
หมอ แควข่อยมันหยำหยา
บ่มันกรอบแฮงได้แทบสิบ่ได้ยำแฮะ
พอแล้ว
พลอยๆนี่
อืม อ๋อหิวหนามพี่น้อง อ๋อหิวหนามนี่ก้นมันหนามกินแค่หนามไปเลยเนี่ย
แต่ว่าแซ่บกว่าบักแตงอยู่
ไปตำคือบักแตงนี่รสชาติมันนี่แม่ที่ตำให้มันกิน
แซ่บแซ่บกว่าบักแตงอยู่
อืม
แซ่บคนละแบบ
ตัวนี้บอกหรอก อ่ะ ฮะ อืม อืมเป็นปาด นี่แหละผลงานของเรา เนี่ยมันหนามมันนก มันเหลืองพญาขอนคนเครือหนึ่งมันเหลืองมันเหลืองให้กินได้เด้อพี่น้อง ใบมันคล้ายๆมันนกนี่ล่ะ เห็นบ่มันเหลือง
อืม
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ นี่มันเหลืองนี่ ใบคล้ายๆมันนก กินได้คือกันจ้ะ เอาเฮาก็สิ ก็พอได้กินได้อย่างแล้วเนาะ
แม่น
ก็สิกลับบ้านละพี่น้องบ้านญาติเริ่มบายบายมากคนก็สิตกมานะ
ช่วงบ่มีเห็ดเนาะ
แม่นเดี๋ยวก่อนก็สิไปเลาะเบิ่งไปเบิ่งเฮ็ดปวกหม่องเก็บมือนั่นละเมื่อก่อนนี่เนาะ
แม่นไป
ค้ามขึ้นมาอีกนะ
ไปหาปลาก็บ่ได้อะ
เออว่าสิไปหาปลาก็ไปบ่ได้ดอกพี่น้องน้ำ
น้ำหลาย
เวลาเขาใส่มาจังสิฝนตกมา น้ำมันก็ขึ้นจังสิมันเขาก็บ่เห็นตุ่มเขาเนาะตุ่มเขาก็สิพาดไป
น้ำมันขุ่น
อืมน้ำมันขุ่น เอา
น้ำมันเสี้ยวแห้งน้ำไหลแห้งใส่บ่ได้
ให้มันงานงานก็เนาะ
แม่น
เฮ็ดก็บ่ออกจ้ะเอาคลิปนี้เฮาก็สิลาพี่ลาน้องนะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง เอาลุ้นกันตัวว่าสิหากินหาอย่างแนวใดเนาะ
แม่น
ช่วงเฮ็ดก็บ่มีจ้ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ มือยังมีแต่ขี้ตม
แต่กินตรงได้มือ
<laughs>